ถ้าเรารู้หลักการเบื้องต้นของเฟืองโซ่และเพลาแล้วเนี่ยพี่ว่ามันก็เพียงพอในการทำโจทย์ เอนทรานซ์แล้วนะครับ มาดู โจทย์ข้อเดิมกันเลยนะครับ โจทย์ข้อนี้นะครับ ถ้าดูจากรูปเนี่ยจะพบว่า จากรูปของเราเนี่ยมันเป็นการเคลื่อนที่แบบเฟืองใช่ป่ะน้อง ซึ่ง A ตัวเนี้ยไอเฟือง A เนี่ยหมุนด้วยความเร็วเชิงมุม โอเมก้าเป็น 20 ใช่ป่ะครับ แต่ว่าหลักการของเฟืองคืออะไรครับ คือ V คงที่ใช่ป่ะ แสดงว่า VA เท่ากับ VB เท่ากับ VC แต่ V คือโอเมก้า R ใช่ป่ะครับ ดังนั้นโอเมก้า A RA เท่ากับโอเมก้า B RB เท่ากับโอเมก้า C RC โจทย์ข้อนี้ต้องการอะไรครับ สิ่งที่โจทย์ต้องการคือเขาต้องการว่าเฟือง C มีอัตราเร็วเชิงมุมเท่าใด ดังนั้น เขาต้องการโอเมก้า C ใช่ป่ะ ดังนั้นเนี่ย เราเลือกที่จะเทียบเลยครับ โอเมก้า B ตัวเนี้ยเป็นตัวเชื่อมเฉยๆ เราไม่ต้องการ เราจับคู่เลยครับ จะได้โอเมก้า A RA เท่ากับโอเมก้า C RC แทนค่าไปเลย โอเมก้า A คือ อัตราเร็วเชิงมุมของ A เป็น 20 ใช่ป่ะ RA เป็นรัศมีของ A ครับ เป็น 5 เซนติเมตร พี่ใช้หน่วยเป็นเซนติเมตรเลยนะครับ เพราะว่า ถ้าพี่ใช้ RA เป็นเซนติเมตร และพี่ใช้ RC เป็นเซนติเมตรเนี่ย จะพบว่า เซนติเมตรมันตัดกันได้ นะโอเมก้า C ก็คือที่ต้องการ RC คือจากโจทย์เนี่ย RC เป็น 20 เซนติเมตร นะครับ เซนติเมตรตัดเซนติเมตร 5 ตัด 20 ได้ 4 4 ตัด 20 ได้ 5 ดังนั้นเนี่ยโอเมก้า C จึงเป็น 5 เรเดียน per sec ก็เป็นคำตอบเลยนะครับ ข้อนี้นะครับมาทวนอดีตนิดนึงข้อนี้นะครับเป็นเกี่ยวกับเฟือง ซึ่งเรารู้ทันทีเลยว่าเฟืองเนี่ย มันเป็นยังไง หลักการของเฟืองคือ เฟืองที่อยู่ชิดๆกันเนี่ยหมุนทิศตรงกันข้ามกันใช่ป่ะแต่ว่า อัตราเร็วของมันเนี่ยเป็นไงครับเท่ากัน เฟืองที่อยู่ชิดๆกันทิศตรงข้ามกัน ดังนั้นถ้า A เป็นทิศ ตาม B ต้องเป็นทิศทวนใช่ป่ะครับแล้วถ้า B เป็นทิศทวน C ข้างๆ B C ก็ต้องเป็นทิศ ตาม ดังนั้น คำถามแรกที่เราตอบได้เลยคือทิศการหมุนนะครับ ต่อไปคืออัตราเร็วเชิงมุม อัตราเร็วเชิงมุมเนี่ยเราก็ต้องเอา V มาเทียบกันคือ VA จับมันเท่ากับ VC แล้วก็ออกแล้ว ก็ได้โอเมก้า C ออกมาครับ เป็น 5 เรเดียนต่อวินาที เป็นคำตอบ ของคำถามอีกข้อหนึ่งโอเคนะครับ